สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันตอนบ่ายๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะเรามากินข้าววันนี้กับข้าวของเรานะครับเป็นแหนมย่างนะครับ
แหนม แหนมเนือง
แหนมย่าง
บอกใจแหนมเนืองแหนมอ่าแหนมหมูแหนมหมูส้ม
แหนมหมูส้ม
นะ
แหนมเปรี้ยว
อ๋อ
จ๊ะ
แหนมเปรี้ยว
แหนมเปรี้ยวนะครับผมแล้วก็มาย่างนะครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับมาเลยครับไม่พูดมากแล้ว
เออ
<laughs> หิวมากเลยนะครับผมข้าวเหนียวส้มอูรูเลยครับ
สูรูเลย
ใช่ ส่วนผักอ่าผักกับของเราก็จะมีตะไคร้มีกระเทียมมีพริกนะครับ
อืมลูกวางเอง
อ่ะเดี๋ยวเรามากินกันครับ
เอาไปเกม
ข้าวครึ่งกิโลร้อนๆเลยครับคุณผู้ชม
เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันแข็งจังอะ
มันโดนลมมาดิ อ่ะเอาเลยครับนี่แหนมครับแหนม
มันแบบ
อืมน่ะมันมาก
อุ้ย
อืม
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอกัดแหนมขอกัดแหนมใจเย็นใจเย็น
<laughs> อืม
นี่
ไม่ต้องกัดพริกก่อนแล้วค่อยกินแหนมไง
เออ
<laughs>
ต้องกินแหนมก่อนอันนี้จะเอาพริกให้กินอย่างเดียวเลย
อืมของโปรด
อื
กระเทียม
ม
อ่า
อื ม
อืม
สมัคร อืม
อืม
กินกับตะไคร้อร่อยมากครับคุณผู้ชม
เขาไม่เจ็บฟันข้างขวานะ
ทำไม เจ็บไปแล้วพี่เขาเจ็บเหงือก
เจ็บเหงือกเหมือนกันไอ้มันมันน่าจะช้ำแหละอักเสบ
ไม่รู้ใครต่อยมาหรอ
อืม
ไม่ไม่รู้
เนี่ยลองชิมตะไคร้มันหวาน อืม
จัดจัดพริกก่อน
อืม
อืม
มี พริกขี้หนูด้วยนะครับพริกขี้หนูมันจะหอมนะ
อืม
อืมพริกขี้หนูนี่กล่องอ่ะ
อืมอืม
โอ้อันนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่ พริกขี้หนูเผ็ดกว่า
อืม
แต่ก็เผ็ดอยู่อะ
พริกขี้หนูไม่เผ็ดหรอก
พริกขี้หนูหน้าหน้าฝนไม่ค่อยเผ็ดหรอก ต้องหน้าแล้ง
แรงมันจะร้อน
ใช่
อืม
อืม หวาน
กลิ่นงอก
อืม วันนี้ได้กิน ได้เห็นมิกกินพริกก็วันนี้ละมั้งเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
อืม
อืม
มันกินได้อ่ะ
งอ
ผมกินผมชอบกินกับเอ่อพวกแหนมแล้วก็ไส้กรอก
อืม
ถ้ามันไงให้มันหายไปเกมตัวอึกเนี่ย
กินเข้าไปแฮม
อืม
อยากหายกินเข้าไปแฮม
ต้องเป็นเองอ่ะมันถึงจะรู้อ่ะ
ไม่เคยเป็นไง
ไม่รู้ว่า เขารักษาไง
สะอึกอาการสะอึกในการกินเผ็ด
เวลา เวลากินเผ็ดแล้วสะอึกอะครับทุกคนรักษาหายไหมครับ
แต่มันไม่ได้แปลว่าเผ็ดนะแต่ว่าแบบ
นี่ไง
มันเผ็ดขึ้นมาแบบเหมือนเผ็ดแบบปุ๊บมาเลยอ่ะ
ปึ๊บขึ้นมาใช่ไหม
แต่จมูก
ใช่
แบบได้กินได้ได้กินพริกได้กินอะไรเงี้ย
อืมอย่างนั้นเลย
ก็สะอึกอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ได้เผ็ดเยอะ
ก็ช่างมันครับสะอึกอย่างเงี้ยแหละ <laughs> อือหือ
แต่แป๊บเดียวหายแหละ
แหนมนุ่มมาก มัน
มันไม่เปรี้ยวเกินอ่ะอร่อย
อืมกระเทียม
โอ้กินกับพริกคันหัวเลย แต่ชอบนะ มันไม่เผ็ด
แซ่บมาก บอกนะข้าวเหนียวยังไม่พอ
ผมบอกแล้ว
ครึ่งกิโลใช่ไหมเนี่ย
อือฮึ
อืมไม่พอ
เมื่อก่อนพอ
นี่มันเป็นหนักท้องใครนะทุกคน
อืมอืม
น่าจะน้องนนท์หรือเปล่า
อืม
อืม
อ่ะผมกำลังโตไง
นนท์ นนท์ไม่กินข้าวเช้ามาทุกคน
กินแต่บางทีก็ไม่กินหรอก
มื้อนี้ก็มื้อมื้อเช้าผมนะเนี่ย
เอาแสดงว่าพี่เกมกินเยอะงั้นนะ
อืม
โอ้ยผมคำนิดเดียว
ตะไคร้ตะไคร้ลองชิมตะไคร้มันมาก อืมเดี๋ยวฟันหัก
พี่เกมซัดไปสองอันละ
ไม่กินที่อ่อนๆอ่ะ
แซ่บว่ะ
มันกัดไม่ได้ อืม มันหวาน
ต้องลอง
อืมอืม แหนมอร่อยมากเลยครับไม่เปรี้ยวมาก
อืม อืม นี่เห็นไหมพี่เกม
อืมครับ
โอ้โหน้อยล่ำนะ
อืมมันหวาน
ใช่
ผมเคยกินอันนี้อยู่อะ ที่ว่าเขาเอาแบบหมูอะมากำไว้อย่างเงี้ยกำแล้วให้เรากัดทีเดียวเลยอะกัดกับข้าวเหนียวอะกัดกัดกึบแล้วก็เคี้ยวแล้วกินกับข้าวเหนียวอะ
อืม
เขาเอามาทอดอะอร่อยมาก
อร่อย
เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ อ๋อหอฟันเกือบหัก
อืม นั่นแหละมันเด็ด
เอาออกอีก
นั่นหักออก
หักออกอีก
นั่นมันหักออก
แต่มันหักมาได้อะ
หักได้เออนะ
นั่นแหละที่เหลือน่ากัดเลย ฟันดีอ่ะ <laughs>
อืมอร่อย
อืมกระเทียม
มันจะหอมหอมอ่ะ
มาครับทุกคนครับลืมชวนเลยครับวันนี้ กินเพลิน
อร่อย
<laughs> แหนมก็ ร้อนๆข้าวร้อนๆอีก
แซ่บเลยเนี่ย
ข้าวที่เขาเพิ่งควักมาให้ผมอะ ที่ผมมาช้าก็เพราะเขาควักข้าวให้มา
ก็ได้กินเยอะๆ ตะไคร้ใบมะกรูด อะไรพวกเนี้ย กระเทียมเนี้ย
ยายต้มน้ำมันให้ผมกินอ่ะ
เพราะว่า <clears throat> มันไปต้านหวัดต้านอะไรเงี้ย
ต้านเชื้อโรคครับผม
ต้านหวัดด้วยเผื่อเป็นหวัดมีเชื้อโรคอะไรเงี้ย
กินนี่ก่อน
อืม <laughs>
นี่
ข้าวไม่พอ
ให้พอแค่ไหนแค่นั้นครับผมแต่กินเยอะเดี๋ยวอ้วน
โอ้ยมีหัวอ้วนด้วย
ข้าวจะหมดก่อน นี่
ข้าวหมดกินแหนมต่อก็ได้
ใช่
หมดละ
อือหือ ทุกวันไม่ค่อยแย่งข้าวนะวันนี้ทำไมแย่งข้าวกัน
อร่อย
อร่อยจริง
พูดได้คำเดียวอร่อย
มันไม่เปรี้ยวเกินอ่ะชอบ
มาให้พี่เนี้ย
กับน้ำพริกน่าจะอร่อยนะ น้ำพริก
ตะไคร้ก็เผ็ดนิดนึง อ่าพริกก็เผ็ดนิดนึง กระเทียมก็เผ็ดนิดนึงครับอร่อย
ตัดกันครับผม
แหนมแบบ กำลังนุ่มๆเลยครับทุกคน
ควันหอมมาก
แล้วรู้สึกว่าวันนี้ทำไมผมกินพริกเยอะจัง หกเม็ดอะ
เยอะๆเพราะว่า พริกมันไม่ค่อยเผ็ด
มันเผ็ดนะแต่ว่า
เผ็ดไม่เยอะ
มันกินกันนี่มันตัดกัน
<laughs> มันเข้ากัน
โอ้ยย่างไม่ไหม้อะหอมพี่เจม
เอาออกบ้างดำๆอ่ะ ไม่ดี
จี่มะเร็ง
อืม
หอมนะ
ลองลองหน่อยหอมอ่ะ
มันอร่อยแต่มันไม่ดีกับสุขภาพ
อุ้ยหอม
ลองกัดลองกัด
อืมอันนี้อันนี้ยังได้อยู่แต่มันดำเกินเนี่ย
หอมมาก ออกนิดนึง อือหอมมาก
หอมไหม
หอมมากเลยอืม
อือคุณหยำมันก็เต็ด
อืม
ข้าวคนละคำสองคำ
เราจะวิ่งไปหาน้ำกันครับผม
ไม่ได้ซื้อน้ำมาวันเนี้ย
อ้าวไหนบอกว่าเผ็ดเหรอ
หื
ไม่ได้ซื้อน้ำมาวันเนี้ย
เดี๋ยวผมออกไปซื้อ
<laughs>
เมื่อกี้กัดผิดไง
อืม
ลืมกัดไอ้นี่ แล้วกัดไอ้พริกเข้าไปก่อน
โดนลิ้นใช่ไหมล่ะ
โดนเผ็ด
เริ่มยัดพริกให้นะมันเนี่ย
<laughs> อย่ายัดเลยผมกินได้
ลืมแกล้งยัดพริกเอาพริกอะไรนะ พริกเผ็ดที่สุดในโลก
อุ้ยไอ้
ผมโดนทีเดียว
แคโรไลนา
ผมโดนทีเดียวผมไม่กินเลยกันนะ
พริกที่มันเหมือนแบบ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ป้อมๆมานะ
มันเออมันจะเป็นว่าป้อมอ่ะ
อืม
มันจะคล้ายแบบพริกหวานอะแต่ว่ามันจะเล็ก
คล้าย คล้ายหางมันป่องอ่ะใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันมีหลายแบบนะ
เหรอ อืม
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานครับผม
แต่คาโร ผมเห็นบ่อยไง
อืม
ปกติก็ดู ยูทูบ บ่อย
เฮ้ย
<laughs>
ถ้าโดนลิ้นนะพี่เกมผมกัดโดนลิ้นเมื่อกี้เนี่ย
โดนเลยโดนพุงแก้มโดนลิ้น
เกือบร้องไห้เลย
ผมโดนเนี่ย แล้วก็เข้าไปแก้ม
มันจะเผ็ดร้อนชีด
อร่อยดีพี่ชอบ
แล้ว แล้วเรากินร้อนเข้าไปอีกอะ เนี่ยมันร้อนอะ แล้วก็เผ็ดนะ
มันวาซาบิอ่ะ
โอ้มัน
มันกินมันกินวาซาบิอ่ะกระเทียมอ่ะ เวลา
ของมันไปด้วยกันได้
ช่วงให้มันโดนลิ้นโดนพุงแก้มอย่างเงี้ยมันแสบ
ส่วนผสมนะ
เมื่อคือส่งคลิปนั้นแล้วทรมาน
เอออย่าไปหาทำเลยนะพี่เกม
ข้าวหมดแล้วครับทุกคนเหลือแต่แหนมนะครับตอนนี้ เอาดำๆมาก่อน
แย่งดีกว่า
อืม
พี่เกมเป็นคนที่รักษาสุขภาพมากคุณผู้ชม
ทำไม
น้ำเย็นไม่กินด้วย
อ่ารู้ไงน้ำเย็นไม่กินอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อ๋อไม่กินน้ำเย็นแต่ใส่น้ำแข็งในแก้ว
อ๋อ
อือฮึ
ใช่กินน้ำแข็งไงแต่ไม่กินแบบน้ำเปล่าเย็น ใช่ไหม
ไม่ ที่ไม่กินเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ลืมซื้อน้ำแข็งเข้ามา
อ๋อ
ง่ายปกติ อยู่บ้านก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วน้ำเย็นนะเพราะว่ากินน้ำอุณหภูมิ
นี่ รักษาสุขภาพของทุกคน
<laughs>
เป็นปีอ่ะทุกคนผมมาอยู่กับพี่เกมเป็นปีพี่เกมกินแต่น้ำอุ่นทั้งนั้นเลย
ผมก็ยังงงนะเอาไอ้ในน้ำใน ตู้เย็นบ่มีน้ำเย็นเลยกะเปิดเข้าไปมีอะไรไม่รู้
กินน้ำอุ่นน้ำกระติก ใส่น้ำกระติกทิ้งไว้ แล้วกินน้ำอุ่น อืมกระเทียม
ขโมย
อืม วันนี้แหนมอร่อยเนาะ
อร่อย
มันไม่เปรี้ยวมากแล้วก็แบบ
หวานหวาน
มันมีรสชาติแบบอร่อยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่มีข้าวเลยครับ ไม่แต่ไม่แต่หมู
มีแต่หมู
เยอะแหละเราชอบ
<laughs> ข้าวมีอยู่นิดนิดหน่อยหน่อย
นิดเดียว
เหมือนกับข้าวปลายบดใส่อะ
อื้อหือเทียม
อืม อะไรไหม
อิ่ม
อิ่มแล้วนะ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ชวนทุกคนนะครับมากินแหนมด้วยกันวันนี้แหนมอร่อยมาก กินกับเครื่องเคียง
พริก กระเทียม
สุดๆใช่ครับตะไคร้นี่สุดยอดมากหวาน
หวานหวาน
หวานหวาน
โอเคครับ
เอาไป ต้มอะเอาไปต้มน่าจะหวานยิ่งกว่านี้ สดน้ำมันอะ
ต้มต้มแตกตะไคร้นะ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหลืออีกนะเนี่ย
เอาเลย
อืม